สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับเกม Arena BreakOut นะครับ แล้ววันนี้ผมมากับ POCO F5 นะครับ ซึ่งเครื่องนี้ในวันที่ แปด เดือน แปด นะครับ จะเหลืออยู่ประมาณ หมื่น นิดๆเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากซื้อในวันนั้นก็รอซื้อในวันนั้นได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้ามันเลยวันที่ แปด เดือน แปด ไปแล้วนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าราคาก็จะมากลับไปเท่าเดิมนะครับ ไม่มีโค้ดลดนะ โอเค ประมาณนี้ ถ้าใครอยากติดตามโค้ดลดนะครับ ว่ามันจะมาวันไหนบ้างก็ติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือว่าจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับโอเค แต่ถ้าใครอยากสั่งซื้อเลยตอนนี้นะครับ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ โอเคนะครับ มาดูการตั้งค่าก่อนนะ ก็เกมนี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะ โอเค ก็ลองเล่นไปเมื่อกี้นะ สองสามตานะครับ การตั้งค่านะครับ สามารถเปิดได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ก็คือ frame rate นะครับ เป็น ultra แต่ว่าถ้าปรับเรียบเนียนเนี่ย ก็ยังไม่สามารถเปิด เก้าสิบ ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้ รอเกมอัปเดตนะแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเปิดได้นะครับ เพราะว่าชิปเซ็ตแรงมากๆนะครับ ก็ต้องรอตัวเกมอัปเดตกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ยังเล่นได้ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับ การตั้งค่านะผมก็จะตั้งเป็น สอง การตั้งค่านะครับ ที่จะ test ให้ดูนะ ก็เป็นเรียบเนียน แล้วก็ frame rate เป็น ultra นะครับ แล้วก็เป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็น เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ อ่ะ เรามาเล่นแบบเรียบเนียนแล้วก็ ultra กันนะ เกมเทอร์โบนะครับ ตั้งเป็นแบบนี้ครับ หรือจะเปิด อ่ะ เปิดตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับนี่ แต่ว่า เอฟ พี เอส ที่มันขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้มันเป็นแบบมันไปจับ เอฟ พี เอส ของเกมเทอร์โบเองนะครับ ไม่งงกันนะ ก็คือตัวจับ เอฟ พี เอส เนี่ย มันไปจับ เอฟ พี เอส ของเกมเทอร์โบให้ดูตัวเขียวๆอันนี้แทนนะครับ นี่ อุ๊ย อันนี้คือคนจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่บอทเหรอ ต้องทำไงอะ โอเค อ๋อ ก็เป็นการ ปล้นของนะ โอเคครับ เดี๋ยว reload กันนะ อันนี้ปืนอะไรอ่ะ ไม่ครบ magazine เราต้องเก็บ magazine เอาศพยังอยู่นะ magazine มันไม่มีอ่ะ ต้องค้นหา ลองค้นหาดูนะครับ เจออะไรนี่ ไม่มีคนมา เอากระสุนหมด ผมว่าน่าจะเป็นบอทนะ ตอนนี้เราต้องหายาก่อนนะ เจ็บหนักมาก ขึ้นไม่ได้ด้วย วิเราเจอคน มันคนหรือบอทอ่ะ ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
Hey now, no wandering round. We're getting flanked!
กระสุนหมดเฉย อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปเล่นปรับสุดกันนะครับ ว่าเป็นยังไง เหมือนปรับสุดเนี่ยนะครับ frame rate จะอยู่ที่สูงนะ ก็เล่นที่การตั้งค่า เอช ดี อาร์ เอช ดี นะครับ แล้วก็ frame rate เป็นสูงนะครับ โอเคครับ มาแล้วครับกับการตั้งค่าแบบสูงสุดนะครับ แล้วก็ frame rate เป็นระดับสูงนะครับ การตั้งค่าแบบ เอช ดี อาร์ เอช ดี แล้วก็ frame rate เป็นแบบสูงนั่นเอง ก็ frame rate วิ่งที่ สี่สิบ นะครับ น่าจะล็อกไว้ที่ สี่สิบ นะ ตัวนี้ ก็คือ สี่สิบ มันก็ลื่นนะครับ ถ้ามันไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ก็โอเคนะโอเค เราจะมีชีวิตรอดให้ได้นะครับ คือเมื่อกี้งงมากนะ มันให้ใส่กระสุนอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือผมไม่มีความรู้ในการเล่นเกมนี้เลยนะไม่ตกปะเนี่ย เฮ้ย
Qué mal. Someone's about to have a bad day. Where's everyone? Regrúpense aquí.
มีมาอีกแล้วอืม
You brought this upon yourself. Es tu culpa, güey.
อืม แหลกเลยอะลงไปยี่สิบเฟรม โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ไปลองเล่นมานะครับ กับเกม Arena BreakOut นะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าการตั้งค่าที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมก็คือการปรับสุดแล้วก็เปิด หกสิบ เฟรมนะครับ มันจะเป็นการตั้งค่าที่ลื่นนะครับ แต่ว่าพอเล่นไปสักพักเนี่ย เครื่องอาจจะร้อนนะครับ แล้วก็ทำให้ frame rate เนี่ยมีการ drop ลงมาเป็นบางช่วงบางช่วงนะครับ แต่ถ้าการตั้งค่าสูงสุดเนี่ยพอเล่นไปสักพักนึงเนี่ยมันมีการกระตุกเลยนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ตั้งเป็นแบบเรียบเนียนนะครับ แล้วก็ frame rate เป็นแบบ ultra นะครับ ก็จะเล่นแบบสบายๆนะครับ แต่ก็มีช่วงที่กระตุกบ้างนะครับ ก็แนะนำให้ใช้พัดลมติดมือถือนะครับ แบบนี้ผมว่าน่าจะเล่นสบายเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมา วี เอส ให้ดูนะครับ ระหว่างการใช้พัดลมแล้วก็ไม่ใช้พัดลมเล่นนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ POCO F ห้า นะ ผมก็แนะนำให้ซื้อในวันโปรโมชั่นนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นในวันที่ แปด เดือน แปด นี้นะครับ และอาจจะจัดอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ผมก็ผมคิดว่านะครับ ก็จะลดราคาเหลืออยู่ประมาณ หมื่น นะครับ หมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ก็อ้างอิงจากรอบที่แล้วนะครับ ที่วันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะ เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะครับ แต่อันนี้ก็อาจจะลดอาจจะต่ำกว่านี้หรือว่าอาจจะเท่านี้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครอยากซื้อก็มามาซื้อในวันที่ แปด เดือน แปด ได้เลยนะครับ แล้วก็ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ เป็นเพจชี้เป้านะครับ ก็คือจะแจ้งโปรโมชั่นต่างๆในวันลดราคานะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นที่คุ้มค่าแบบนี้อีกนะครับ โอเคครับ ขอฝากเพจไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เกมต่อไปอยากให้ test เกมอะไรกับ POCO F ห้า ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ